มาตรการช่วยเหลือเงินพิเศษแก่ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนที่รัฐบาลนะครับมอบให้กับประชาชนจำนวนทั้งสิ้นประมาณ 13 ล้าน2แสนคนเป็นของขวัญปีใหม่ปี 2566 ที่จะถึงนี้ซึ่งก็คือการที่ รัฐบาลมีการอนุมัตินะครับวงเงินทั้งสิ้น 2,644 ล้านบาทเพื่อที่จะช่วยค่าครองชีพผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเป็นระยะเวลา 1 เดือนในเดือนมกราคม 2566 ซึ่งจะช่วยเหลือและบรรเทาภาระค่าครองชีพแก่ผู้มีบัตรจำนวนทั้งสิ้น 13 ล้าน2แสนคนข้อมูลนี้เป็นข้อมูลณเดือนธันวาคมปี 2565 ล่าสุดนะครับโดยเป็นการเพิ่มวงเงินในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอีกคนละ200 บาทเป็นระยะเวลา 1 เดือน ซึ่งจะสามารถนำไปใช้ได้ในเดือนมกราคม 2566 นี้ โดยผู้ที่มีบัตรที่เคยได้รับวงเงิน200 บาทต่อเดือนต่อคนนะครับในนี้มีจำนวนทั้งสิ้น 3,540,000 คนก็จะได้รับเพิ่มอีก200 บาทรวมเป็น400 บาทต่อคนต่อเดือนส่วนผู้ที่มีบัตรที่เคยได้รับวงเงิน300 บาทต่อคนต่อเดือนตรงนี้จะมีจำนวนทั้งสิ้นประมาณ 9,680,000 คนจะได้รับเพิ่มอีก200 บาทรวมแล้วก็จะเป็น500 บาทต่อคนต่อเดือนทั้งนี้นะครับทางด้านรัฐบาลก็ได้ เห็นถึงเรื่องของสถานการณ์นะครับความรุนแรงของโควิด -19 เองก็ดีในหลายประเทศที่ได้คลี่คลายแต่สถานการณ์เศรษฐกิจโลกก็ยังมีความผันผวนโดยเฉพาะอย่างยิ่งอัตราเงินเฟ้อทั่วไปก็ยังอยู่ในระดับสูงรวมทั้งราคาพลังงานที่ยังคงมีแนวโน้มที่จะสูงอย่างต่อเนื่องส่งผลให้ราคาสินค้าอุปโภคเนี่ยสูงขึ้นทำให้กำลังซื้อของผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐลดลงส่งผลกระทบโดยตรงกับผู้ที่มีรายได้น้อยซึ่งก็เป็นกลุ่มเปราะบางด้านรายได้ทรัพย์สินและก็หนี้สินถึงแม้ว่ารายได้เพิ่มขึ้นแต่ไม่เพียงพอต่อรายจ่ายที่เพิ่มสูงขึ้นซึ่งมาตรการช่วยเหลือพิเศษนี้ก็จะช่วยเพิ่มกำลัง การซื้ออุปโภคและบริโภคที่จำเป็นโดยเฉพาะสินค้านะครับการศึกษาและก็วัตถุดิบเพื่อเกษตรกรรมจากร้านธงฟ้าราคาประหยัดพัฒนาเศรษฐกิจท้องถิ่นและก็ร้านอื่นๆตามที่กระทรวงพาณิชย์กำหนดไว้ด้วย